ธรรมชาติของเขาอะรากเขาต้องหายใจได้บ้าง
อืม
ใบหายใจได้บ้าง ต้นหายใจได้บ้าง ไม่ใช่หายใจเฉพาะใบอย่างเดียว
อืม
เพราะว่า ถ้าหายใจเฉพาะใบอย่างเดียว มันจะไปไม่รอด ที่มีจอบนะจอบ น้ำมันไม่ซึมหรอกพี่ ซึมของเดิม แต่ว่ามันชื้นของเดิม
มันของเดิม มันซึมของเดิม
มันซึมของเดิม
แต่น้ำที่เข้าไปเนี่ย ตอนเนี้ยครึ่งชั่วโมงเนี่ย15
น้ำนี่
นาทีมันยังไม่ซึมมันยังไม่เข้าเลย
เนี่ย ความชื้นของเดิม
ผมชอบพี่ตุ๊ก
ขนาดหมายังชอบเลย
น้ำมันของเดิม
มันต้องเยอะกว่านี้อ่ะ
มันชื้นของเดิมพี่
เพราะดินมันไม่นี่ไง
นี่
เปล่า
เนี่ยเห็นไหม
เปล่าแม่
เนี่ย
เปล่า
ซึมแค่นี้เองเนี่ยซึมเข้าไปที่นี่
มัน อาจจะมันไม่ได้ซึมเข้าไปทุกวันเหรอ
ใช่อันเนี้ยมันซึมมาตั้งแต่เริ่มต้นมาไง
อ๋อ
ครับ
แต่ถ้าผมให้อย่างนี้ทุกวันมันก็โอเคไหมโอเคไหมหมายความว่า
แล้วมันก็เลยกลาย ได้ได้
15 นาที20 นาที
เออได้
auto ไปเลยเนาะ
ได้ได้ คือ
ตอนนี้หมดไป250 ลิตร
เพราะว่าของผมเนี่ยให้ชั่วโมงเนี่ยซึมประมาณเนี้ย
โอ้ เหรอ
เนี่ย ใช่ครับ เพราะว่ารากมันไม่ได้อยู่แค่ผิวดินพี่
อืม
มันอยู่ชั้นล่างแล้วมันพอไม่ได้กินพอรากมันไม่ได้กินน้ำอ่ะมันก็เหมือนกับว่า
รากมันผมไม่ว่าเขาบอกว่ารากมันอยู่ผิวดินผิวดินก็มันก็ควรประมาณนี้ใช่ป่ะพี่
ใช่ใช่ เพราะรากผิวดินผีทาโกไปนี่หมดไง เดี๋ยว เรียนรู้ใหม่พี่ไม่เป็นไรเดี๋ยวนี้เดี๋ยวมัน
อ๋ออันนี้มันเพิ่งนั่นเองมัน
แล้วเดี๋ยวพอนั่นเดี๋ยวมันก็ดี เพราะมันแต่ถามว่ามันเสียหายไหมไม่ได้เสียหายอะไรเลย
อันนี้ดึงเข้าไลน์กลุ่มใช่ไหม
แต่กลายเป็นว่าดีด้วยซ้ำเนี่ยของพี่อ่ะ
ดึงเข้าไลน์กลุ่มเนี่ยกลุ่มนั้นลองไปดู